เที่ยวเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีคนเดียว 5 วันพาไปดูว่าไปไหนบ้าง เดินทางด้วยสายการบินโอมาน ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่เมืองมัสคัตประเทศโอมาน พอลงเครื่องปุ๊บผ่านตมก็ตรงไปที่โฮสเทลเลยโดยนั่งรถไฟเข้าเมือง โฮสเทลก็โอเคเลย นอน 4 คนทั้งห้อง เป็นห้องผู้หญิงล้วน การเดินทางที่นี่ก็สะดวก ส่วนใหญ่จะนั่งรถ tram รถไฟและบัส แต่เราไปหน้าซัมเมอร์นะ ข้อเสียคือร้อนมาก รถไม่มีแอร์เลย สถานที่แรกที่เราไปขึ้นมาจากสถานีรถไฟก็เจอเลยมาเรียพาสอยู่ใจกลางเมืองมิวนิก เดินเล่นดู street performance ละแวกนี้มีร้านขายของกินเยอะ ถัดมาอีกหน่อยข้างกันมีตลาดให้เดิน เราเจอร้าน pickle คนต่อแถวเยอะเลยได้แตงกวาดองมาชิม ใกล้กันจากจุดเดิมเรามา Saint Peter Church จะขึ้นไปดูวิวพาโนรามาจาก Outer Peter Tower บันไดประมาณ 300 กว่าขั้นก็ถึง เราไปกันต่อที่ Odeonsplatz ตรงนี้ก็จะมีmonument ต่างๆ ข้างๆกันเราก็ไปที่ Resident Museum ข้างในจะดูห้องแล้วก็คอลเลกชันต่างๆของ Former Royal มี Audio Tour ภาษาอังกฤษให้ยืม ส่วนข้างหลังจะมีสวนให้เดิน มีคนมาวิ่งมานั่งปิกนิกบรรยากาศดีเลย เดินต่อจากตรงนี้ไม่ไกลเราไปที่ English Garden สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในมิวนิก
ไปนั่งปิกนิกและดูคนเล่นเซิร์ฟเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ถัดมาเป็นหนึ่งใน art gallery ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก Alte Pinakothek เป็นที่ที่เดินสนุกเลย ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่อง art เยอะ แต่ว่ามีหลายอย่างให้ดู
โบสถ์ที่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองมิวนิก Church of Our Lady เราไม่แน่ใจภาษาเยอรมันอ่านว่าอะไรนะ แต่สามารถเข้าไปชมข้างในได้ฟรี ข้างหน้าโบสถ์ก็บรรยากาศดี คนมานั่งเล่นกัน เราก็นั่งตรงนี้สักพัก ออกจากเมืองมาบ้างไปภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศซุกสปิเซ่
การจะขึ้นไปจุด peak เราได้นั่งรถไฟที่มีอายุเกือบ100 ปีและ cable car
วิวระหว่างทางขึ้นก็สวยสุดๆ ลงมาจากภูเขาเราไปเที่ยว Eibsee Lake ต่อ มีร้านให้เช่าเรือเป็ดและ paddle board ด้วย แต่ว่าตอนเราไปเต็ม
มีวันหนึ่งเราไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแล้ว เพื่อนที่เจอที่นั่นเขาชวนเราไปเที่ยว Subway Station สถานีที่เราชอบที่สุดคือ Westfriedhof เป็นโคมไฟใหญ่ๆ สีแดงน้ำเงินเหลือง เหมือนอยู่ในฉากหนังเลย สถานที่สุดท้ายคือ Olympiapark เรามาที่นี่เพื่อมาดูฟรีคอนเสิร์ต แต่แนะนำว่ามาตอนเย็นดู sunset คือสวยสุดๆ